พนักงานแค่1คนสามารถดำเนินธุรกิจได้แล้ว 30 ยังแจ๋ว คอฟฟี่ ทีบาร์ ข้อดีของมันก็คือ 1. ลงทุนต่ำเริ่มต้นที่ 60,000 2. ไม่ต้องใช้บาริสต้ามืออาชีพ ใครชงก็เหมือนกัน 3. การชงต่อแก้วใช้เวลารวดเร็วกว่าร้านกาแฟโดยทั่วไป 4. การ audit การตรวจสอบนะครับ เราสามารถนับเป็นลูกแคปซูลได้ 5. ใช้พนักงานน้อยมากๆนะครับ สามารถใช้พนักงานคนเดียว run ธุรกิจได้เลย นี่คือข้อดีของ 30 ยังแจ๋ว คอฟฟี่ ทีบาร์ นอกเหนือจากตั้งเป็นร้าน stand alone แล้วนะครับ ท่านที่มีธุรกิจร้านอาหารสามารถที่ไปตั้งเป็น kiosk ในร้านอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารทั่วไป ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายเบเกอรี่ โรงแรมระดับ 3 ดาวหรือ budget hotel นะครับ สามารถที่จะเอาคอนเซ็ปต์ของธุรกิจนี้เนี่ยไปเป็นส่วนประกอบหนึ่งในธุรกิจของท่านได้อย่างง่ายและมีเสน่ห์ด้วย การลงทุนด้วย kiosk เราคิดกันง่ายๆเลยนะครับว่า 1 สาขาเองเนี่ยขายได้ 60 แก้ว อนุมานว่าเป็นกาแฟเย็นเพราะส่วนใหญ่คนไทยกินกาแฟเย็นเยอะอยู่แล้วนะครับ 60 แก้วคูณด้วย 40 บาท ต่อวันก็ประมาณ 2,400 บาท อันนี้ยังไม่รวมเบเกอรี่หรือรวมอย่างอื่นที่ท่านจะสามารถขายได้ด้วยนะครับ 2,400 บาทต่อวันกำไรขั้นต่ำ 50% จะมีกำไรประมาณ 1,200 บาทต่อวัน คูณด้วย 30 วันเท่ากับ 36,000 บาทต่อเดือน 1 ปีก็ประมาณ 432,000 บาทต่อปี การคิดง่ายๆในเรื่องของการคืนทุน เราลงทุนไปแค่ 60,000 นะครับ อย่าลืมกำไรจะมากจะน้อยอยู่ที่ค่าเช่าพื้นที่พนักงานแค่1คนนั่นก็สามารถดำเนินธุรกิจได้แล้ว นี่คือความเป็นไปได้ในเรื่องของการลงทุนแล้วคืนทุนได้เร็วภายในไม่เกิน 6 เดือน โอกาสของความสำเร็จมาถึงหน้าบ้านทุกๆท่านแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะลงทุนทำร้านกาแฟ 30 ยังแจ๋ว คอฟฟี่ ทีบาร์ สนใจติดต่อผมได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ 092-664-7896 แล้วเจอกันครับ